แปด สลฬปุปผิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสลฬปุปผิยเถระ พระสลฬปุปผิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สามสิบ ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นกินนรอาศัยอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ได้เห็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้รุ่งเรืองผ่องใสด้วยพระรัศมี สามสิบเอ็ด ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี และมีปิติอย่างยิ่ง จึงถือดอกช้างน้าวมาโปรยลงบูชาพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี สามสิบสอง ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลยนี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า สามสิบสาม คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระสละละปุพพิยเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สละละปุพพิยเถราประธานที่แปด จบ